คุณสมบัติของร้านขายร่มที่ดี เลือกซื้อที่ไหนคุ้มค่าที่สุด เราแนะนำบริษัทธนาค้าร่มรวย บริษัทธนาค้าร่มรวยนะคะเขามีสต็อกเป็นจำนวนมาก พร้อมจะส่งให้กับคุณลูกค้าทันที และที่สำคัญเปิดให้บริการคุณลูกค้าทุกวัน สินค้าของเขามีมากมายหลากหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็นร่มพับร่มยาว ร่มแฟชั่น ร่มญี่ปุ่น ร่มเกาหลี ร่มไม้เท้า ร่มสายรุ้ง ร่มสนาม ร่มกอล์ฟ มีมากมายหลากหลายรุ่นให้คุณลูกค้าได้เลือกสรรเพื่อนำไปใช้เป็นของชำร่วยที่เหมาะที่สุดในงานนั้นๆของคุณลูกค้า และสามารถจะส่งให้กับคุณลูกค้าได้ทันที ไม่ว่าคุณลูกค้าจะใช้งานด่วนงานไว ไม่ว่าจะอยู่กรุงเทพหรือต่างจังหวัด ต่างจังหวัดก็สามารถจะส่งวันเดียวถึงเลยนะคะ เรียกได้ว่าครบจบมากในที่เดียว ธนาคารร่ำรวยพิมพ์สติกเกอร์ให้กับคุณลูกค้าฟรี และบริการติดให้ฟรีด้วย ไม่มีค่าบริการ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เพิ่มเติมนะคะ สินค้าของเขาเป็นสินค้าที่ดีที่มีคุณภาพ อย่างเช่น ลวดลายใหม่ ๆ เขาอัปเดตตลอดนะคะ ตัวนี้ยกตัวอย่างเช่น ร่มพับสไตล์เกาหลียี่ห้อธนาค้าร่ำรวย โครงก้านยืดหยุ่นได้คุณภาพแข็งแรงทนทานสุดๆไปเลย ด้านในตัวนี้เป็น ยู วี สีดำนะคะ เคลือบป้องกันแดดและฝนได้อย่างดีเยี่ยม เคลือบป้องกันแดดและฝนได้ดีเป็น สอง เท่าเลยละค่ะ โครงก้านของเขาเป็นสีดำเพราะว่าชุบกันสนิมมาแล้วเรียบร้อย ที่สำคัญเราชอบมากๆเลยนะคะ ขอบ curve ทันสมัยสุดๆไปเลย ร่มตอนนี้ถือว่าเป็นแฟชั่นไปแล้วนะคะ ธนาค้าร่มรวยก็เป็นผู้นำร่มแฟชั่นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยละค่ะ มีสินค้าพร้อมส่ง เปิดให้บริการทุกวัน มีหน้าร้านที่ชัดเจน คุณลูกค้าสามารถไว้ใจมั่นใจธนาค้าร่มรวยได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่าน สามารถสั่งซื้อได้ที่โทร ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง สี่ หก สอง สาม ศูนย์ และ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า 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 สั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์ได้ตลอดเวลา แอท ที ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า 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 นะคะ รีบๆเข้าไปสั่งซื้อกันเลยละค่ะ